เริ่มที่ผู้การไพโรจน์ก่อนนะคะจากแถลงการที่ออกมาค่ะแถลงการที่ออกมาคือ
ครับ
ก็จะเน้นนะคะว่าขั้นตอนของการขอออกหมายจับเป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดไว้แล้วก็การทำงานของตำรวจก็ทำตามครรลองตามปกติแล้วก็มีการให้กำลังใจกันแต่รวมทั้งหมดแล้วขวัญตั้งคำถามผู้การแบบนี้ค่ะเพราะว่าอยู่สายสอบสวนมาด้วยนะคะ
ครับ
ถ้าหนังสือที่มันหลุดออกมาจริงทั้งหมด คำถามคือเรื่องนี้ มีคนผิดไหมคะ
ขออนุญาตครับก็
ค่ะ
เรื่องนี้นะครับเราในส่วนของพนักงานสอบสวนขอพูด ในส่วนของพนักงานสอบสวนกันนะครับ เราถือว่าพนักงานสอบสวนได้ดำเนินการถูกต้องตาม กฎหมายและก็ข้อบังคับของประธานศาลฎีกา ว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการเกี่ยวกับการออกคำสั่งหรือหมายอาญาพ.ศ. 2548 และพ.ศ. 2565 ทุกประการครับ แต่ ขั้นตอนในการขอออกหมายเนี่ยเรา คิดว่าชอบด้วยกฎหมายครับ แต่ในส่วนของเรื่องการเพิกถอนเนี่ยเรา ยังไม่ขอก้าวล่วงครับ
ขวัญเอางี้นะคะขวัญเป็นชาวบ้านเลยนะคะแล้วขวัญไม่ได้เรียนกฎหมายมาถ้าอันไหนที่คำถามมันจะพาไปสู่ความเดือดร้อนก็คือ
ครับ ครับ
<laughs> ตอบเท่าที่ได้ตอบเท่าที่ได้แต่ว่าชาวบ้านหนึ่งเนี่ยอยากจะทราบค่ะผู้การคือถ้าทุกอย่างเป็นไปตามเนื้อหาในจดหมายที่ตำรวจเขียนเนี่ยนะคะ
ครับ
มันมีสิ่งผิดปกติถูกไหมคะมันต้องมีสิ่งผิดปกติแน่ๆถูกไหมคะ
ครับ ถ้าเป็นภาษาชาวบ้านมันก็มีสิ่งที่ผิดปกติว่าเมื่อออกหมายมาโดยชอบแล้วเนี่ย มันมีเหตุให้เพิกถอนได้ไหม ถ้ามันมีเหตุก็ถือว่าการเพิกถอนนั้นโดยชอบแต่ดูจากพฤติการต่างๆและการเพิกถอนเนี่ยเราก็ยังไม่เห็นว่าตรงไหนที่จะเป็นการเพิกถอนโดยอาศัยเหตุแห่งข้อกฎหมายข้อบังคับต่างๆมาเพิกถอน
ทีนี้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะคะพอมันเกี่ยวกับข้อกฎหมายเนี่ยค่ะมันก็จะอยู่ที่ดุลพินิจของผู้ที่มีอำนาจบังคับใช้กฎหมายใช่ไหมคะอย่างอันเนี้ยถ้าสมมติขวัญทำข่าวมาขวัญก็จะได้ยินคำเยอะว่าแบบมันขึ้นอยู่กับดุลพินิจเจ้าพนักงานเช่นเดียวกันในที่นี้เนี่ยดิฉันไม่แน่ใจว่าควรจะถามในนามว่านี่คืออำนาจของอธิบดีหรือรองอธิบดีกันแน่นะคะแต่การที่บอกให้ถอนหมายจับก็ถือเป็นดุลพินิจที่สามารถบอกให้ตำรวจทำได้หรือเปล่าคะผู้การ
อันนี้ไม่ใช่เป็นของตำรวจที่ทำนะครับการถอน หมายจับก็อันนี้เป็นหน้าที่เป็นอำนาจของศาลนะครับตำรวจเราไม่ได้เป็นผู้ขอให้เพิกถอนหมายจับนะครับแต่ ดุลพินิจที่ว่านะการใช้ดุลพินิจต้องใช้โดยสุจริตครับแล้วก็ต้องมีข้อกฎหมายมีระเบียบข้อบังคับรองรับไม่ใช่ดุลพินิจมันใช้คำว่าดุลพินิจคือต้องทำโดยชอบไม่ใช่อำเภอใจครับ
อืม คืออย่างนี้นะคะคือตามข่าวมันก็จะมีการตั้งคณะกรรมการในการตรวจสอบเรื่องแต่ส่วนใหญ่เราก็มักจะบอกกันว่าสิ่งที่ตรวจสอบภายในกันเองนั้นมันก็อาจจะมีคำถามได้แต่มิได้หมายความว่าจะไปก้าวล่วงนะคะแต่ กรณีแบบนี้เนี่ย ที่ผู้การบอกคือตำรวจไม่ได้เป็นคนขอถูกไหมคะแต่คำถามของขวัญก็คือว่าไม่ว่าตำรวจขอหรือไม่ขอ
ใช่ครับ
นั่นอาจจะเป็นอำนาจที่ทางศาลสามารถที่จะตัดสินใจเองได้ถูกไหมคะนี่คือดุลพินิจที่ศาลทำได้ถูกไหมคะ
ศาล จริงๆตามข้อบังคับก็เป็นสิ่งที่ว่าถ้า ตามข้อบังคับจะเป็นผู้ที่ยื่นจะเป็นคนขอเพิกถอนหมายจับนะครับจะเป็นตามข้อบังคับแต่จะมีแนวศาลฎีกาว่าจะมีอยู่สองส่วนครับศาลพิจารณาเห็นเองถ้าผิดกฎหมายผิดระเบียบข้อบังคับศาลก็สามารถที่จะเพิกถอนหมายได้ หรือกรณีที่ผู้ร้องคือผู้ที่ไปขอหมายเห็นว่า หมายที่ออกไปไม่ถูกต้องหรือว่า ไม่ ผิดไปจากข้อเท็จจริงก็ไปขอศาลเพื่อเพิกถอนได้สองทางครับ ทั้งศาลเองและผู้ที่ไปยื่นคำร้องครับ
ทีนี้ขอไขว้มาที่อาจารย์ปรเมศค่ะอาจารย์ปรเมศคะคือขวัญอะถามแบบชาวบ้านเนาะอาจารย์ปรเมศอย่าลืมเปิดไมค์ด้วยนะคะ
อืมอืม
อาจารย์ขวัญถามแบบชาวบ้านคือขวัญไม่รู้เลยว่ามันจริงไม่จริงแหละแต่ว่าถ้าเรื่องมันเป็นไปตามเนี้ยคือการตรวจสอบกันเองมันต้องตรวจสอบที่ขั้นตอนตำรวจหรือมันต้องตรวจสอบขั้นตอนของผู้พิพากษาภายในของกต.เขาเองคะ
ครับ ก็ของเขาเองไม่ใช่คนขอ การออกมาเรื่องของเขาไงคืออย่างนี้ต้องเข้าใจก่อนเหตุที่จะออกหมายจับ คือมีพยานหลักฐานตามสมควรน่าเชื่อว่า ผู้นั้นกระทำความผิดตามที่ถูกกล่าวหาศาลก็ออกหมายจับไอ้ส่วนจะไปขออนุญาตใครต้องผ่านการสารวัตรผ่านอธิบดีนั่นเป็นเรื่องภายในนะครับทีนี้การออกหมายจับนั้นพอออกหมายจับแล้วหมายจับเนี่ยจะมีเหตุผลที่จะปกติจะไม่มีการเพิกถอนหมายจับจะสิ้นอายุไปแต่เมื่อหนึ่งจับตัวได้สองคดีนั้นขาดอายุความที่ผ่านมาเป็นอย่างนี้ตลอดนะมันไม่มีการถอนหมายจับหรอกเพราะศาลต้องใช้ความรอบคอบพอสมควรตำรวจขอไปก็จริงพนักงานสอบสวนขอไปก็จริงบางครั้งศาลก็ไม่ให้เมื่อไม่นานมานี้ศาลก็ไม่ให้บอกให้ออกหมายเรียกมาก่อนเห็นไหมครับนั่นคือการใช้ดุลพินิจตรงนี้ผมเห็นด้วยที่ผู้การเขาพูดมันต้องมีเหตุผลจะใช้ตามอำเภอใจอัยการเคยฟ้องคดีแล้วสั่งฟ้องตามอำเภอเคยถูกศาลตัดสินว่าสั่งตามอำเภอใจถ้าย้อนกลับไปนะผมประเภทว่านักประวัติศาสตร์นะนักประวัติศาสตร์คุณจอมขวัญคงจำได้นะสมัยหนึ่งที่สมัยคุณเสรีพิสุทธิ์เป็นผบ.ตร.แล้วมีการวางระเบิดแล้วก็ไปจับหนุ่ม แล้วออกหมายจับหนุ่มคนหนึ่งที่วางระเบิดที่ซีคอนจับว่าเขาไม่ได้ทำศาลตอบเองว่าหมายจับเนี่ยเพิกถอนไม่ได้ ยกเว้นว่าจับตัวมาได้หมายจับก็สิ้นอายุหรือว่าคดีขาดอายุความหมายจับก็หมดไปเอง แต่เท่าที่จากการที่ผ่านมาเราไม่เคยเห็นว่าการเพิกถอนหมายจับเพราะถือว่าการใช้ดุลพินิจของศาลในการพิจารณาเรื่องนี้เป็นการใช้ดุลพินิจที่รอบคอบ นะครับไอ้หลงผิดนะพี่ตัดสินโดยหลงผิดออกคำสั่งโดยหลงผิดนะใช่แต่หมายจับเนี่ยเป็นเรื่องทำลายเสรีภาพของคน ปกติแล้วที่เดิมเนี่ยเขาเปิดเดิมเนี่ยตำรวจออกพอต่อมาเนี่ยให้อัยการเป็นคนอนุญาตออกขอและสุดท้ายก็เปลี่ยนให้ศาลใช้อำนาจตรงนี้ไม่ใช่เป็นดุลพินิจที่เราไปกล่าวหาศาลนะแต่ศาลที่จะออกหมายจับเนี่ยเป็นระบบการตรวจสอบทางฝ่ายปกครองไม่ใช่เป็นอำนาจตุลาการโดยตรงการออกหมายจับหมายค้นเนี่ยจริงๆเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เขายอมให้ศาลตรวจสอบแต่เดิมเนี่ยตำรวจออกบ่อยไงออกเองพอออกเองอะ
อืม อืม อืม
ทางรัฐสภาก็บอกเอ้ยมันออกกันตามแต่ชอบตามอำเภอใจก็เปลี่ยนผู้อนุญาตมาเป็นมหาดไทยแล้วก็ไปเป็นศาลต้องเข้าใจ
อืม
อืม
ว่าการออกหมายจับนั้นมันไม่ใช่เรื่องตุลาการแต่เป็นเรื่องของทำการฝ่ายปกครองเท่านั้นเองครับ
ที่อาจารย์ปรเมศบอกมาเนี่ยนะคะ
อืม
เออ เดี๋ยวขอค่อยกลับมาที่ผู้การไพโรจน์นิดนึงผู้การตกลงเราเข้าใจตรงกันไหมคะว่ากรณีของหมายจับอ่ะมันจะหมดไปก็คือหมายที่อาจารย์ปรเมศบอกคือหมายจับสิ้นอายุใช่ไหมคะหรือว่าขาดอายุความอันเนี้ยก็คือหมายหมดแล้วใช้ไม่ได้แล้วใช่ไหมคะแต่ว่าในกรณีที่ขวัญถามผู้การไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยคือว่าถ้าจะมีการถอนถ้าจะมีการขอถอนหมายจับก็คือ
ใช่ครับ ครับ
ได้ทั้งตำรวจขอถอนแล้วก็ศาลเองใช่ไหมคะแต่นั่นเหตุคือมันน่าจะมาจากเหมือนกับอะไรอ่ะ ตัวคดีอ่ะพยานหลักฐานใช่ไหมอย่างนั้นไหมคะท่าน
มันต้องมีเหตุ มันต้องขึ้นอยู่ว่ามัน เป็นการที่ กรณีที่ขอโดยผิด กฎหมายหรือว่า เอกสารหรือพยานหลักฐานที่ขอไปมันไม่ถูกต้อง มีการผิดพลาด เราจะขอเพิกถอนได้ฮะถ้า มันคือเราขอไปโดยผิดพลาดจริง ไม่ว่าจะเป็นผิดในเรื่องของข้อกฎหมายหรือข้อเป็นผิดตัวหรือเป็นอย่างเงี้ย
อืม
กรณีเป็นชื่อซ้ำกัน แต่ว่าเป็นคนละคนอย่างนี้เราขอเพิกถอนได้
อืม
หรือจากการสอบสวนเราเคยออกหมายจับคนนี้ไว้เนี่ยเขาให้การครั้งแรกว่าเป็นคนนี้แต่ต่อมาจากการสอบสวนจนตัวไปดูตัวจนตัวแล้วเนี่ยปรากฏว่าคนเดิมที่ขอไว้เนี่ยไม่ใช่
อ๋อ
เราก็ผู้ร้องก็อาจจะไปขอศาลได้ว่าคนเดิมนะที่เป็นคนที่เราขอไปจับนะไม่ใช่ตัวจริงขอแล้วก็ออกหมายจับคนใหม่แทนก็จะเป็นการเพิกถอนหมายจับได้กรณีที่ยังไม่ได้มีการจับตัวนะครับแต่หมายจับที่จะบอกว่าจะมี
อืม
สิ้นไปโดยการผู้ถูกจับตามหมายกับสิ้นอายุความมีสองอย่างครับ
อืมเพราะฉะนั้นคือถ้าไม่ได้อยู่ในลักษณะแบบนี้การขอถอนหมายจับเนี่ย แทบจะไม่มีให้เห็นเลยถูกไหมคะ
ที่ผ่านมาจะไม่มีการไปขอถอนหมายจับกรณีที่ออกถูกตัวแล้วก็พยานหลักฐานถูกต้องครบถ้วนจะไม่มีการขอถอนหมายจับจะมีการถอนจริงคือ ออกเป็นพี่ชายเป็นคู่ฝาแฝดหรือเป็นลักษณะที่มีชื่อซ้ำแต่ผิดคนอย่างเงี้ยเราจะเพิกถอน
โหผู้การ ถ้าอย่างนั้นน่ะเอกสารที่โอเคเราใช้คำว่าเอกสารหลุดออกมานะคะถ้าอย่างนั้นถ้าทุกอย่างเป็นไปตามที่ชี้แจงในเอกสาร หลุดออกมาเนี่ยเท่ากับว่านี่มันเขย่ากระบวนการยุติธรรมแบบ โหเขย่าแรงมากเลยนะถ้าเราเชื่อว่าทุกอย่างเป็นเรื่องจริงถูกป่ะคะผู้การ
เราก็ถ้าทุกอย่างเป็นเรื่องจริงก็ยิ่งที่การกล่าวอ้างว่าสวเป็นผู้มีบุคคลสำคัญเนี่ย ตามระเบียบการตำรวจเกี่ยวกับคดีบทที่7นะครับ ถ้าเป็นในวาระ ในสมัยประชุมมันจะมีขั้นตอนที่ ต้องมีเหมือนเอกสิทธิ์คุ้มครอง แต่ถ้านอกวาระประชุมนอกสมัยประชุมซึ่งในวันที่3ตุลาคมเนี่ย ไม่ถือว่ามีเอกสิทธิ์เหมือนเป็นบุคคลทั่วไปครับ การออกหมายจับก็ไม่ถือว่าเป็นบุคคลสำคัญ ก็เหมือนตามระเบียบตร.ตำรวจระบบที่7ของเราก็ถือว่าเป็นบุคคลธรรมดาที่เราพนักงานสอบสวนหรือผู้สืบสวนสามารถออกหมายจับได้เลยขออนุมัติออกต่อศาลออกหมายจับได้ครับ
อาจารย์ปรเมศค่ะ อันนี้ในฐานะอาจารย์สอนกฎหมายก็ได้นะคะอาจารย์เคยเจอกรณีแบบนี้ไหมคะแบบถอนหมายจับด้วยเนี่ยมันอาจจะไม่ได้อยู่ในสถิติที่ผ่านมานะแต่ว่าอย่างเงี้ยถือว่าเป็นเรื่องรุนแรงแค่ไหนคะหรือถือว่าเป็นกรณีที่ ไม่เคยเจอใช่ไหม
มันที่ผ่านมันไม่เคยมีเรื่องแบบนี้นะไม่เคยเกิดนะครับว่าอยู่ๆออกแล้วไปถอนเนี่ยปกติศาลจะไม่ยอมถอนอย่างที่บอกนะครับจับตัวได้ก็จบถ้าจับตัวไม่ได้ก็ขาดอายุความก็จบทีนี้สวหรือสสแม้จะออกหมายจับในวิธีการเขาก็ยังไม่จับและอยู่ในสมัยประชุมแต่ไม่ใช่ว่าออกไม่ได้ ต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนมันถูกออกได้ทุกคนแหละยกเว้นบุคคลบางประเภทที่กฎหมายห้ามจับเด็ดขาดนะครับแต่คนพวกนี้มันออกได้เพียงแต่ว่ากระบวนการจับอีกขั้นตอนหนึ่งนะคนละขั้นตอนไม่ใช่ว่าโอ้ยได้สิทธิพิเศษการเป็นสวไม่มีสิทธิอะไรพิเศษที่จะออกหมายจับไม่ได้ถ้าคุณทำผิดก็ต้องถูกออกหมายจับเพียงแต่ว่าถ้าในสมัยประชุมเนี่ยเราจับคุณไม่ได้ซึ่งตำรวจจะไม่จับเด็ดขาดแล้วถ้าอยู่สมัยประชุมอาจจะต้องแจ้งไปที่ประธานสภาว่าจะขอตัวมาดำเนินคดีได้ไหมนั่นคือวิธีการแต่เรื่องต้องเข้าใจให้คุณจอมขวัญนะว่าแต่ว่าการออกหมายจับเนี่ยเป็นเรื่องปกติในวิอาญาถ้ามีพยานหลักฐานตามสมควรน่าเชื่อว่าเขากระทำความผิดแล้วโทษมันเกินกว่า3 ปีนี้ก็ออกหมายจับได้ บางเรื่องโทษเกินกว่า3 ปีบางครั้งศาลก็ไม่ให้ออกให้ออกหมายเรียกก่อนถ้าเห็นมีบุคคลเป็นตัวซึ่งเรื่องนี้ถ้าดูกันให้รอบคอบนะครับมันก็อาจจะใช้ทางเลือกที่ไม่ใช่เป็นการเพิกถอน ความเห็นผมนะส่วนจะบอกว่าอธิบดีเห็นชอบหรือรองอธิบดีสั่งเป็นเรื่องภายในของคุณมันไม่ใช่เรื่องของคุณทั่วไปเพราะอย่างนี้ออกไปเนี่ยผมมาต่างจังหวัดหรืออยู่ในกรุงเทพเนี่ยก็มีคนถามผมว่าสวเนี่ยเป็นบุคคลสำคัญมีสิทธิพิเศษมากเลยเราก็ตอบไม่ถูกบางทีเราก็ถูกนินทานะว่าเอ๊ะ กฎหมายนี่มันเลือกปฏิบัติด้วยได้ด้วยเหรอเราก็ตอบไม่ได้ไงผมถึงบอกที่บอกว่ามันตอบไม่ได้จริงๆออกก็ออกไปส่วนวิธีการจะจับนะจะนุ่มนวลเรียบร้อยแค่ไหนก็ การจับต้องเข้าใจว่าเอาตัวมาไว้ในการควบคุมของรัฐต้องเข้าใจอย่างนี้นะจับในกฎหมายมันมีสองคำแล้วถ้าคุณจะจับนั้นต้องแจ้งให้เขาทราบว่าเขาต้องถูกจับ แล้วถ้าเขาขัดขืนก็ให้จับตัวไปเพราะฉะนั้นไอ้จับคำแรกเนี่ยไม่ใช่พันธนาการแต่จับคำแรกคุณต้องอยู่ในการควบคุมของรัฐการเคลื่อนไหวทางร่างกายคุณได้เต็มที่แต่ว่าถูกจำกัดเช่นจะออกนอกประเทศไม่ได้นี่ก็เป็นการจับเหมือนกันคำว่าจับคำแรกคือการควบคุมของอยู่ในการควบคุมของรัฐแต่ไม่ได้หมายความว่าเป็นการพันธนาการ คือต้องเข้าใจว่าเนี่ยเราสับสนกันหมดเรียน มา เรียนไปเรียน มาก็มั่วกันเองแล้วตอนเนี้ยมันไม่ใช่ไงแต่ว่าถ้าจริงๆคือคนก็คิดอย่างนี้คนบอกถ้าไม่ใช่สวก็ไม่เพิกถอน แต่มีคนพูดเหมือนกันก็ดีเหมือนกันต่อไปชาวบ้านถูกจับก็เพิกถอนหมายจับได้เห็นไหมมันเกิดระบบที่ทำให้คนเนี่ยไม่เชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมทันทีเลย มันกระทบแรงนะเรื่องนี้ถามว่ากระทบแรงมันแรง
อาจารย์ ขวัญ จะถามตรงนี้แหละค่ะว่าในแง่ของคนที่อยู่ใน แวดวงคดี หรือทำคดีไม่ว่าจะเป็นท่อนไหนนะคะท่อนตำรวจท่อนอัยการหรือแม้กระทั่งในศาลก็แล้วแต่เนี่ยเรื่องนี้ถือเป็นเรื่องใหญ่แค่ไหนคะพอมันมีข่าวออกมาค่ะอาจารย์
ครับ โอ้ใหญ่มากนะใหญ่มากเพราะว่ามันกลายเป็นเรื่องเฉพาะบุคคลไปไง มันไม่ใช่เรื่องหลักทั่วไปถ้าศาลออกคำสั่งในบางเรื่องผิดนะเช่นยึดทรัพย์ผิดนี่ก็ไม่มีปัญหาอย่างที่ท่านผู้การว่าตำรวจไม่ขอถอนเพราะว่าคนที่ขอหมายจับไม่ใช่คนที่กระทำความผิดสอบไปสอบมาแล้วปรากฏหลักฐานที่ตำรวจเสนอคือความเพี้ยนเนี่ยมันต้องเพี้ยนที่ตำรวจไม่ใช่เพี้ยนที่ศาลนึกออกไหม ตำรวจพลาดออกหมายพลาดอันนั้นตำรวจก็ถอนคือต้องคือที่ผมพูดเนี่ยศาลเนี่ยต้องเป๊ะ
อ๋อ
ถ้าศาลไม่เป๊ะเนี่ยประชาชนก็จะนินทาได้นี่คือหลักคิดไง
ที่อาจารย์ปรเมศบอกมาค่ะผู้การก็คือจริงๆแล้วถ้า ดิฉันจะย้ำตลอดนะคะว่าถ้าเราเชื่อเนื้อความในจดหมายที่หลุดออกมานะคะคือหมายความว่าในท่อนตำรวจไม่มีอะไรเปลี่ยนแล้วถูกไหมคะคือเพราะฉะนั้นคือจะไม่ได้เปลี่ยนจากท่อนตำรวจพยานหลักฐานไม่ได้เปลี่ยนชื่อไม่ได้เปลี่ยนหน้าไม่ได้ซ้ำ ไม่ได้สะกดผิดไม่ได้จับตัวฝาแฝดคือทั้งหมดเนี่ยเหมือนเดิม ที่ตำรวจขอไปตอนแรกแล้วก็จนกระทั่งเข้าไปพบอธิบดีหรือรองอธิบดีแล้วก็กลับมาเนี่ยคือทุกอย่างของตำรวจอะท่อนตำรวจอะเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นคือการเปลี่ยนจะเปลี่ยนในท่อนของศาลถูกไหมคะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับของตำรวจที่เรายังใช้แบบเดิมหมด แม้ต่อมาเราไม่ได้หมายจับเนี่ย สารวัตรปณพงศ์ก็นำหลักฐานทั้งหมด ที่ว่าศาลบอกให้ไปออกหมายเรียกอะไรต่างๆก็นำไปร้องทุกข์ดำเนินคดีไม่มีพยานหลักฐานไม่มีเปลี่ยนเลยครับ ของตำรวจยังใช้ยืนยันตามเดิมหมดครับ
เคยเจอคดีไหนไหมคะที่อาจจะไม่ได้เป็นข่าวหรือเป็นข่าวไม่ใหญ่อะค่ะผู้การที่แบบเนี่ยแบบนี้เลยคือไม่ใช่ท่อนตำรวจที่เปลี่ยนพยานหลักฐานอะไรหรือไม่ได้มี ผิดพลาดอะไรอะแต่ว่าไปเปลี่ยนในท่อนของการพิจารณาเองว่าเอ้ยออกหมายไปแล้วเฮ้ยไม่ได้กลับมาใหม่ถอนก่อนอย่างเงี้ยเคยมีไหมคะ
ผมเป็นพนักงานสอบสวนมาตั้งแต่เป็นรองสารวัตรจนเป็นผู้ว่าการเนี่ยอยู่ต่อมาจากสายงานสอบสวน ตั้งแต่ปี 31 จนปี 65 ที่เกษียณมานะครับ ก็ในสายงานสอบสวนที่จะยังไม่เคยเจอกัน เมื่อเราได้หมายจับมาแล้วจะไม่เคยเจอว่าการเพิกถอนหมายจับนอกจากว่าพนักงานสอบสวนเนี่ยอย่างที่อาจารย์ปรเมศท่านว่านะครับเราจากการสอบสวนเดิมเราคิดว่าเป็นคนนี้แต่พยานหลักฐานพอสอบไปสอบมามันไม่ใช่ พอไม่ใช่เราก็จะไปบอกขอเพิกถอนหมายจับคนเดิมเพื่อออกหมายจับคนใหม่ อย่างเงี้ยถึงจะมีครับแต่ประเภทที่ว่า ศาลเพิกถอนหมายจับเราที่ให้หมายจับมาแล้วเนี่ยเรายังไม่เคยพบครับ